สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกชาว RYOKO นะครับ มีเหยื่อเข้ามาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ Powerful ตัวนี้จะมี หกสิบ กรัมกับ แปดสิบ กรัมนะครับ สีทั้งหมดจะมีอยู่ด้วยกัน แปด สีนะครับ บนโต๊ะนี้เลยนะครับ สีที่หนึ่งก็จะเป็นตัวเรืองแสงนะครับ แล้วก็สีที่ห้านะครับ ก็จะเรืองแสง จะมีบอกตรงสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ ว่าเรืองแสง ตัวนี้เรืองแสงทั้งตัวนะครับ ตรงนี้เป็นจุดๆเรืองแสงนะครับ สีมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด แปด สีนะครับ สีเรืองแสง สีเขียวนะครับ สีนี้ สีนี้ สีชมพู สีฟ้านะครับ สีเขียว สีปะทู สีโครเมียม ประมาณนี้นะครับ สีใหม่ที่มีตอนนี้นะครับ Powerful